เบิงเบิงเอาบัดนี้ จักพาไผมาเล่น
หนาวไว้ไว้อีกมัน อย่างนี้
ลงมานี่ลงมานี่เร็วๆอย่าไปหาเพิ่นเด้อ
อ่านเสีย
ค่อยๆเดิน
เออจ้า
<laughs> ไหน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 ไผมาเล่นน้ำ อ่ะเดี๋ยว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 อ่ะเดี๋ยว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 แม่ เดี๋ยวเอ้ยเอ้ยใช่ล่ะ เออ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  เออตกตก
เอาเอาเอา
สนุกสนาน
หนาววันนี้ล่ะเธอมึง
ผ้ากับว่าเอามาบัดนี้ ใครไม่มีผ้าเออนั่น
ขาแตกก็น่า
ไล่สวบไปซัวแล้วบัดนี้ ไปเล่นนู่นมาแตง แตงไทยไปเล่นตรงนู้นไหม
เรียนไป
นี่มันเสียวอันจังสิ
ลงไปเรียนนะ
นี่นี่เบิ่งมันเสียว
แม่ลงไปได้บอลเลย
เบิ่งมันเสียวอันจังสิแตงไทย
เอาพี่อยากไปนั่งบ่วะ
แตงไทยดูก่อน แตงไทยดูก่อน
เพื่อนไหนอยากไป
มันนี่เฮาพี่ ลูกค้ามันมันจำได้ คุณนะ วัยรุ่น ปีนละปีนขึ้นย้ายละ
ก็แม่ลงไปเลย
โอ้ยไผสิเป่าคนให้เนาะบัดนี้ ไปแล้วพาหลานไปยังเนาะบัดนี้ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ พาหลานไปยังเนาะบัดนี้
อย่าไปด้วย
ไปแล้ว แม่พานไปยืนอยู่พูน่ะ
แม่หันหน้ามา แตงแตงแตง
แตงไทยยิ้ม
แตงไทย
แตงไทย ยิ้มสิ ยิ้มเห็นฟันสิ <laughs> จะไผม้วนก็ไผ มีผ้ากันไปเอาหัวตรงอันนั้นได้ป่ะเนี่ย แต่มึงกับเป๋าเงินเล่าอยู่พุ่นเด้อ เอา
ชอบมาก เอาย่านเนี่ย
ย่านแล้ววะเนี่ยหันหน้ามาแล้วถ่ายรูปหนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอ้ย มันใกล้บ่
ใจ
มันใกล้บ่
ย่าน
เอ้ยพายายมาเล่นปะเนี่ย มาคักมากแง
ก็อยากเบิ่งแหม่เก๋
ย่านแล้วช่วย กลัวบ่ไม่ต้องกลัว <laughs> ย่านแล้ว
ใจไง
<laughs> หันหน้าออกมาสิ เอ
ใจไง
อย่านวะเนี่ย <laughs> เอา หันหน้าหนีแล้ว หันหน้าหนีเฮ็ดหยัง